นะครับทีนี้มาดูในมุมของการ สืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ล่าสุดเนี่ยพลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์ศิริปรีดา ผู้กำกับการตำรวจนครบาล1นะครับบอกว่าที่ผ่านมานะครับเมื่อวันที่ 30 มกราคมได้มีการสอบปากคำตำรวจทั้ง 14 นายที่อยู่ในวันเกิดเหตุ ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับและทั้ง 14 นายเนี่ย ปฏิเสธหมด
อ๋อยังปากแข็งอยู่นะ
ให้การปฏิเสธหมดนะครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็ได้มีการเก็บปากคำของทุกนายเอาไว้ในสำนวนแล้วและในวันที่ 31 มกราคมนะครับก็จะมีการเรียกสอบคนขับแท็กซี่ ที่พานักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ออกจากด่านตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการสืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานและยืนยันว่าไม่มีการปกป้องใครนะครับอยากจะขอความร่วมมือกับทุกฝ่ายและจะมีการสอบเค้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง 7 คนที่ใกล้ชิดกับผู้เสียหายในวิธีพิเศษคือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในคืนนั้นที่ปฏิบัติหน้าที่ในคืนนั้นมี 14 นายนะครับก็ถูกสอบแล้วแต่ว่ามี
อืม
7 นายที่ใกล้ชิดกับผู้เสียหาย
อืมค่ะ
นะ ครับก็จะถูก ตรวจสอบในเขาใช้คำว่าสอบเค้น ในวิธีพิเศษนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าวิธีอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ทางพลตำรวจตรีอรรถพรก็บอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยากให้ผู้เสียหายติดต่อเข้ามาเพื่อช่วยเป็นพยานในคดีนี้
ค่ะ
และท่านก็ได้ให้ชื่อ Facebook เอาไว้ว่าติดต่อมาทาง Facebook ของท่านได้เลยนะครับ
อืม
จะให้ข้อมูลต่างๆแล้วก็เรื่องภาษาไม่มีปัญหาเตรียมล่ามเอาไว้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะแล้วก็ทางเมื่อวานนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลมีคำสั่งค่ะแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงจากเรื่องที่เกิดขึ้นผลปรากฏการตรวจสอบนะคะว่ามีมูลค่ะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องมีการตรวจบุหรี่ไฟฟ้าแต่ไม่ดำเนินการตรวจยึดเพื่อตรวจสอบหรือจับกุมซึ่งเป็นความผิดฐาน157เนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ก็เลยมีคำสั่งเด้ง7 นายค่ะในพื้นที่ของสน.ห้วยขวางนะคะตั้งแต่รองสารวัตรป้องกันปราบปรามร้อยตำรวจเอกยอดฤทธิ์ลางคุณละเสนนะคะแล้วก็รองสารวัตรอำนวยการ ผู้บังคับหมู่นะคะทั้งหมด7นายด้วยกันค่ะจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงแต่การสั่งเด้งในครั้งนี้เป็นการสั่งเด้งจากเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะคะยังไม่ใช่เรื่องของการเรียกรับเงินนะคะ
เพราะเรื่องเรียกรับเงินเนี่ยกระบวนการในการสอบสวนหาข้อเท็จจริงเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จเพราะว่าคนที่ถูกสอบยังให้การปฏิเสธอยู่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าคุณดูในคำสั่งเนี่ยเขาบอกว่าตำรวจตรวจพบบุหรี่ไฟฟ้าแต่ไม่ตรวจยึดเพื่อตรวจสอบหรือจับกุมแต่จากข้อมูลที่ คุณ อันหยูชิงให้มาเมื่อกี้เธอบอกว่าเธอถูกยัดนะคะเธอถูกยัดบุหรี่ไฟฟ้าใส่มือซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นประเด็นที่ ผู้ตรวจสอบจะต้องไปตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยเธอพกบุหรี่ไฟฟ้าที่ตัวจริงไหมหรือมีการยัดบุหรี่ไฟฟ้าใส่มือเธอนะคะเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยย้อนกลับไปที่คำให้สัมภาษณ์นิดหนึ่งกันละกันนะคะเธอบอกว่า ตอนนั้นที่ด่านฉันไม่มีบุหรี่ไฟฟ้าแต่ไม่แน่ใจที่ว่าเพื่อนๆฉันที่มาด้วยกันมีการพกไหมแต่ฉันยืนยันได้เลยในตอนที่ถูกตรวจที่ด่านว่าฉันไม่มีบุหรี่ไฟฟ้าพวกเรามีกัน8คนแบ่งเป็นรถ2คันฉันไม่มีเหตุผลอะไรที่มานั่งคอยตรวจสอบเพื่อนฉันแต่ที่ฉันมั่นใจก็คือตอนก่อนจะถูกปล่อยมาตำรวจเป็นคนเอาบุหรี่ไฟฟ้ามาให้ฉันแล้วถ่ายรูปและตอนถูกเรียกนั้นฉันคงไม่กล้าบ้าขนาดถือบุหรี่ไฟฟ้าสูบต่อหน้าตำรวจมากล่าวหาว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นของฉันถ้างั้นมีหลักฐานอะไรมาบอกว่าเป็นของฉันในเมื่อบอกว่ารูปก็ถูกลบตอนรับเงินก็ไม่แน่ชัดภายใต้สถานการณ์ที่ถูกจับตามองตรวจสอบฉันจะพูดมั่วได้อย่างไรฉันสามารถพูดตัวเลขที่มากกว่านี้ก็ได้ทำไมถึงต้องมานั่งเฉพาะเจาะจง 27,000 บาทล่ะและถ้าฉันละเมิดเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าจริงก็ออกใบเสร็จค่าปรับมาแต่ฉันกลับไม่ได้รับใบเสร็จยื้อฉันนานอยู่ตรงนั้นและเอาไป 27,000 บาทค่ะ
คือเรื่องในสำนวนที่เมื่อกี้คุณอนิยาอ่านมันก็เรื่องหนึ่งนะคือ เจอ มีความผิดแต่ไม่จับไม่ปรับนะ
ค่ะ
สอง แล้วในกรณีที่ มีการยัด บุหรี่ไฟฟ้าให้ผู้เสียหายจริงอันนี้ถ้ากลับเป็นการ
ค่ะ
เป็นอีกคดีหนึ่งต่างหาก
ใช่
นะเป็นการก่ออาชญากรรมกับประชาชนอีกต่างหากนะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ผิดแล้วคุณไปเอาหลักฐานไปสร้างหลักฐานเท็จแบบนี้
เพื่อที่จะไปเรียกเงินเขา
นะอันนี้ก็เนี่ยมันมีหลายเรื่องพัวพันกันอยู่นะครับแต่ว่าจะกี่เรื่องก็ตามเรื่องเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระเทือนต่อภาพพจน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและวงการตำรวจมากนะครับซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสเมื่อวานนี้นะครับท่านก็ได้กล่าวขอโทษมายังประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโดยเฉพาะยิ่งในกรณีของนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันและคณะที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้โดยบอกว่าได้กำชับให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเร็วที่สุดนะครับ
นะ ค่ะ
ส่วนกรณีที่เจ้าหน้าที่ยอมรับข้อกล่าวหาเรื่องละเว้นปฏิบัติหน้าที่แต่ปฏิเสธข้อกล่าวหา เรื่องของเรียกรับผลประโยชน์นั้นเนี่ยก็อยู่ระหว่างการสอบสวนท่านพูดถึงเรื่องของการเอาคำสั่งย้ายผู้กำกับสน.ห้วยขวางนะครับเพราะว่า เชื่อว่าเป็นเพราะมีข้อบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่แต่นักข่าวถามไปถึงแบบนี้ จะโยกย้ายไปถึงผบชน.หรือไม่
โอ้ค่ะ
นะครับผบตร.บอกว่า คงไม่ขนาดนั้น
อืม
นะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
ผมไม่อยากจะพูดไปก่อนนะครับ เพราะว่าในการตั้งด่านในวันนั้นเนี่ยมันมีคนจำนวนมากนะครับ เราก็จะดูให้เกิดความชัดเจนทุกๆคน ให้เกิดความเป็นธรรมนะครับว่า ใครผิดใครบกพร่องอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ขอเวลาสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันเกิดความ แน่ชัดทุกอย่างนะครับ เพื่อความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับ แต่ยืนยันว่า ตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับ แล้วก็คนผิดก็ต้องถูกลงโทษนะครับ คือเรื่องพยานเนี่ยเราก็ยินดีนะครับ เดี๋ยวก็คงอยู่ระหว่างการประสานงานที่จะนำมาสอบสวนนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าถ้าเขา เกรงจะไม่ปลอดภัยถึงแม้ว่าเขาจะ ยังไม่มาเมืองไทยหรือจะมาเราก็ยินดีที่จะให้มาสอบสวนนะครับถ้าเขาสมมติว่าเขาไม่มาเขาเกรงแล้วเราก็จะเดินทางไปนะครับไปสอบสวนนะครับเพื่อให้รู้ความจริงให้ได้นะครับทุกอย่างนะครับเพื่อให้ ปรากฏให้ชัดเจนว่าใครผิดบ้างนะครับ
แต่สังคมส่วนใหญ่มองว่ายังให้ความเป็นธรรมกับตำรวจน้อยไปรู้สึกน้อยใจไหมท่าน
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ เมื่อ ประชาชนเขาต้องคาดหวังผู้บังคับใช้กฎหมายสูงอยู่แล้วนะครับเราก็ต้อง ยืนยันว่าเราก็จะทำให้มันดีที่สุดนะครับคือถ้าเกิดผู้บังคับใช้กฎหมายคือตำรวจได้ทำผิดเราก็จะต้องลงโทษอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ตำรวจคนที่ทำงานดีๆก็มีเยอะนะครับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มีความบกพร่องอะไรไปนะครับผมในฐานะหัวหน้าหน่วยก็ต้องขอโทษนะครับ ผู้ที่รับความเสียหายในเรื่องนี้นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ แก้กันไปนะครับเพื่อว่าในอนาคตมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเชื่อมั่นว่าต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้เห็นว่าตำรวจที่ดีๆก็ยังมีช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการเสี่ยงอันตรายในการจับกุมคนร้ายอยู่จำนวนมากนะครับ
ครับ
ค่ะตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นะคะจะได้มีโอกาสที่จะได้ต่อสายพูดคุยกับพยานคนสำคัญก็คือเป็นผู้ชายชาวสิงคโปร์
ครับ
นะคะแต่อย่างไรก็ตามทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะเดินทางไปที่นั่นค่ะเพื่อที่จะไป พูดคุยสอบถามกับเรื่องนี้นะคะไปถึงที่สิงคโปร์เลยนะคะเรื่องนี้เนี่ยทางพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะคะผู้บังคับการ สืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการทำหนังสือยื่นให้กับผบ.ตร.ลงอนุมัติคำสั่งให้เดินทางไปต่างประเทศนะคะซึ่งคาดว่าจะได้รับการลงนามในคำสั่งอย่างช้าก็คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ค่ะซึ่งการเดินทางในครั้งนี้จะเน้นการพูดคุยเพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการสืบสวนนะคะก็จะเดินทางไปสิงคโปร์ก่อนค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ระบุว่าเป็นคนให้เงินกับตำรวจนะคะไปฟังเสียงกันค่ะ
อย่างแรกก่อนเลยนะครับ ท่านผบ.ตร.ท่านมอบหมายมาที่บชน.ก็คือท่านน.1มอบให้กับบก.สืบสวนนครบาลสิ่งที่เราจะต้องทำอย่างแรกในวันพรุ่งนี้นะครับเปิดทำการก็คือต้องประสานทางตำรวจตต.เพื่อประสานกับ ดาราสาวชาวไต้หวัน แล้วก็กลุ่มพวกเพื่อที่ประสานงานในการ ให้เขาให้ข้อมูลอย่างเป็นทางการนะครับ ว่าใครเจ้าหน้าที่คนไหนเป็นผู้กระทำความผิดตามที่เป็นข่าวนะครับ ถ้าเขาไม่สะดวกมาทางบก.สืบนครบาลก็จะจัดส่งเจ้าหน้าที่ไปทำการบันทึกปากคำถ้อยคำเขายังถึงที่นะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลให้มันชัดเจนแล้วก็ได้เป็นข้อเท็จจริงมากกว่านี้ครับ
ครับนั่นก็เป็นความพยายามของทางตำรวจที่จะหาหลักฐานหาพยานมา เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงแต่ว่าคงไม่ต้องไปแล้วนะคุณนันทิยา
อืม
ไม่ต้องเสียเวลาไปสิงคโปร์แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับโพสต์ไม่ใช่โพสต์แค่ตัวหนังสือโพสต์ภาพเลย นะครับบอกว่าพยานอยู่ในความคุ้มครองของผมแล้วพรุ่งนี้เจอกันแถลงบ่าย
ค่ะ
2 โมง ต้องทำให้ประเทศนี้ไม่มีคอร์รัปชันนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในโพสต์เดียวกันเนี่ยนะครับบอกว่าบชน. พยายามยัดนักท่องเที่ยวสิงคโปร์ที่จำใจให้เงินตำรวจว่าเป็นผู้ให้สินบนทั้งที่เขาคือพยาน ดูที่บชน.แถลงตรงบรรทัดสีแดงเอาให้พอพรุ่งนี้เจอชูวิทย์ถล่มแน่บชน.จ๋าคือคุณชูวิทย์ก็เอา แคปในส่วนหนึ่งเนื้อข่าวในข่าวประชาสัมพันธ์เนี่ยข่าวแถลงข่าวแจกของบชน.เนี่ยนะครับที่มีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็มาขีดเส้นใต้เนี่ยบรรทัดสีแดงนะคุณนันทิยา
เนื้อข่าว ค่ะ ใช่ค่ะในข่าวเนี่ยบอกว่าขณะนี้ทางบชน.เนี่ยนะคะที่มีการแถลงบอกว่าขณะนี้มีแนวทางการสืบสวนที่สอดคล้องกับกระแสข่าวดังกล่าวอยู่แล้วและอยู่ระหว่างติดตามพยานมาให้การยืนยันการกระทำความผิดและจำนวนเงินที่ส่งมอบดังกล่าวว่าใครเป็นผู้มอบสินบนให้กับเจ้าพนักงานเพื่อปล่อยตัวนักท่องเที่ยวและเจ้าพนักงานคนใดเป็นผู้รับสินบนคำนี้ คุณชูวิทย์แกติดแกบอกว่าคือเหมือนสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องทำ
คือมันไม่ใช่อยู่ดีๆว่าพี่ ปล่อยผมเถอะเอาตังไป มันเป็นเรื่องว่าเอาเงินมาไม่งั้นฉันไม่ปล่อยแก
นะคะทีนี้เนี่ยคือถ้ามองว่าเป็นผู้มอบสินบน อันนี้จะถือว่ามีความผิด ใช่ไหมในทางกฎหมายถือว่ามีความผิด
หมายถึงว่า คนที่จ่ายตังค์ให้เนี่ยผิดด้วยไงผู้ให้
ใช่ ใช่แต่อันเนี้ยคือคุณชูวิทย์ก็เลยมองว่า มันขัดแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเนี่ยแกก็เลยเนี่ยบอกว่าตอนนี้พยานอยู่ในความคุ้มครองแล้วแล้วก็วันนี้จะมีการแถลงด้วยนะคะเดี๋ยวลองติดตามดูกันแล้วกันกับการแถลงของคุณชูวิทย์ว่าจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่านะแต่
เรื่องบุหรี่ไฟฟ้า อย่างที่เราบอกไปนี่นะครับคือถ้ากฎหมายยังเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะชาวต่างชาติซึ่งบางทีเนี่ยเขาก็
ค่ะ
ไม่รู้หรอกว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
แล้วยิ่งเขาเห็นว่าอ้าวก็คนในประเทศก็ยังถือสูบกันได้ปุ้ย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 เนี่ยแล้วทำไมฉันถึงสูบไม่ได้แล้วฉันพอฉันสูบฉันจะต้องโดนตำรวจจับ
ครับ
เนี่ยมันก็จะเกิดคำถามแน่นอนล่ะค่ะ